เอาละครับทุกคนครับมาลุยกันต่อครับ เลือกที่ loop แล้วก็ loop ตรงนี้ครับ ลากไปปล่อยครับ ตรงนี้ผมขอ sample ตัวเลขว่า1ถึง7แล้วกัน แล้วก็ increment 1 ครับ ตามนั้นเลยทุกคนกดปุ่ม save step ต่อไปผมใช้ตัวช่วยเข้ามาดีกว่าครับ ก็คือ message box ขอเป็น input box ก่อนครับ ปล่อยเข้าไปตรงนี้เลยครับ อันนี้ผมขอไปที่ variable แล้วก็ยกเลิก button press ตรงนี้ออกไปแล้วกดปุ่ม save step ต่อไปขอเป็น display message ปล่อยลงไปตรงนี้เลยครับ ในส่วน message box title ทุกคนช่วยคลิกตรงนี้แล้วก็ไปเลือกมาเป็น user input select ในส่วนของ variable ตรงนี้ก็ยกเลิก button press ออกไปครับ กดปุ่ม save แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าผม run เสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอน ผมสามารถกรอกข้อมูลได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ 7 ครั้งทุกคนครับ แต่ประเด็นก็คือผมต้องการใส่เงื่อนไขเข้าไปด้วยทุกคน ผมคิดถึงใครครับเงื่อนไขครับ เยี่ยมมากคิดถึง condition if ผมลากปล่อยตรงนี้แล้วกัน ผมต้องการตรวจสอบ input box ละกันครับ user input มีค่าเท่ากับ 13 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ผม save ครับ ผมต้องการโชว์อะไรครับ ไม่ครับ ตอนนี้ผมต้องการ exit loop ทุกคนครับ นี่คือประเด็นของคำว่า exit loop แสดงว่าเขาต้องมีเงื่อนไขเข้ามาจับก่อนทุกคนมองภาพตรงนี้ก่อนครับ แล้วลอง run ดู 1 2 3 ตอนนี้ผมกรอกอะไรก็ได้ เห็นไหมครับ นี่ครับ message box ก็โชว์ในสิ่งที่ผมกรอกถูกต้องไหมอ่ะ loop ที่ 2 เห็นไหมฮะ ผมใส่อะไรก็ได้ ppp enter เห็นไหมครับ message box ก็จะโชว์ในส่วนที่เรา input เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าผม input เข้าไปเลข 1 กับเลข 3 ก็คือ enter ปุ๊บ สังเกตไหมครับ exit loop ทำงานเลยทุกคน นั่นคือประเด็นของ exit loop ตามเงื่อนไขที่กำหนดนั่นเองทุกคนครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการเปลี่ยนจาก exit loop ไปเป็นอย่างอื่นได้ไหม นี่ครับทุกคนเห็นคำว่า next loop ไหมผมลากมาปล่อย exit loop ตัวนี้ผมก็ควรคลิกขวา disable ไปก่อนจริงไหมครับ คงไม่มีใครเอา exit loop กับ next loop มาต่อท้ายกันแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ทดสอบอย่างใดอย่างหนึ่งดูครับ หลังจากนั้นผมขอ run 1 2 3 เหมือนเดิมตอนนี้ผมกรอกอะไรก็ได้เห็นไหมครับ นั่นแหละครับโอเค แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ทุกคนดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่เข้าไปเป็น 13 enter 1 2 3 message box ไม่โชว์ทุกคนเห็นไหมครับ เพราะหมายถึงอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเท่ากับ 13 เขาก็จะ next loop เลยก็คือไม่ต้องมาที่ display message เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมก็กรอกอะไรต่อก็ได้เช่น O O O enter แต่ถ้าไม่ใช่ 13 มันก็จะโชว์ display message ออกมาถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นผมลองทดสอบใส่ 13 อีกครั้งทุกคน นั่นคือความหมายของเงื่อนไขและก็ next loop แสดงว่าทุกคนใช้ภาพตรงนี้เข้ามาช่วยในการเรียนรู้ และก็ลองลงมือทำเรียนรู้ เลียนแบบปรับตัวปรับใช้ประมาณนี้ทุกคนครับ ก่อนที่จะจบตรงนี้ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงทุกคนครับ สมมติว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นแล้วเจอ loop infinity หรือว่าต้องการออกจาก loop ไปก่อน ทุกคนสามารถเล็งไปที่ตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ stop 1 2 3 ทุกอย่างก็คืนสู่สภาพเดิม แล้วที่เหลือผมก็เริ่มต้น run ใหม่อีกครั้งก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ทุกคนก็ลองทดสอบดูครับ นี่คือตุ๊กตาตัวอย่างเพื่อทำความเข้าใจกับคำว่าอะไรครับ next loop หรือว่าอะไรครับ exit loop อ่ะผมขอใส่ 13 อีกครั้งหนึ่งเรียนรู้เลียนแบบลองผิดลองถูกปรับตัวปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ